วันที่ 23 พฤศจิกายนเตือนภาคใต้ ฝนตกหนักมากอาจก่อน้ำท่วมฉับพลัน กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภาคใต้หลายจังหวัดว่า มีฝนตกหนักมากอยู่ในบริเวณต่างๆ ซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง จึงขอให้ประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบระวังตัวให้ดี ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศฉบับที่ 17 ว่าภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ซึ่งมีฝนตกหนักมากบางแห่ง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังปกคลุมทะเลอันดามันตอนล่าง และประเทศมาเลเซีย พร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านภาคใต้ตอนบนและอ่าวไทยตอนบนทำให้เกิดฝนตกหนัก และคลื่นลมแรง กรมอุตุนิยมวิทยาขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม พร้อมกับคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีฝนตกหนักหรืออยู่ใกล้กับแม่น้ำและลำคลอง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 3 เมตร ชาวเรือควรดำเนินการด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณเหล่านี้ แต่ที่น่าสนใจคือ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า และบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวมาก กรมอุตุนิยมวิทยาขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง และภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และคลื่นลมแรง พร้อมกับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจเกิดจากอากาศแห้ง ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยา http://www.tmd.go.th หรือโทร 0239 940 1213 และ 1182 จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมาก วันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก วันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 จังหวัดนครศรีธรรมราช ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบ การเตือนภัยของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้ประชาชน เตรียมความพร้อมและป้องกันอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามการเตือนภัยนี้อาจก่อให้เกิดความกังวล หรือความกลัวในประชาชนบางครั้งการเตือนภัยอาจไม่เกิดขึ้นอย่างแม่นยำ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมและปรับตัวตามสถานการณ์เป็นเรื่องสำคัญหากคุณเป็นประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบคุณคิดว่าการเตือนภัยแบบนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่ คุณมีความเห็นอย่างไรกับการจัดการภัยพิบัติในประเทศไทย